ครับ เบิ่งเอาเด้อครับ หน้านี่มีน้ำเลยครับ เอ้ยมีเข่าเด้ครับบ่แม่นหน้าผมเด้ แต่ว่าอยู่ทั้งบ้านผมนี่แหละครับ เบิ่งเอาเลยครับ ผลจากการฝนตกต่อเนื่องนะครับท่วมเขาเบิดครับมีแต่น้ำเลยครับนี่ทางหน้าลุ่มครับ อันนี้ย่างมาเลาะซื่อๆได้ครับแล้วบรรยากาศธรรมชาติ เอาน้ำมาให้เบิ่งครับน้ำมาคักนั่นแหละครับ พูดนะครับ แม่เพียงไกลๆบ่ครับอันนั้นเขาที่เขาเจ้ามันดำก่อน มันใหญ่มันก็สิพ้นปลายเขานะครับ แต่บางหม่องพุ่นนะบ่มีเด้ครับ พุ่นนะครับ เห็นบ่ครับ มีแต่น้ำ ผู้ใดมักน้ำเอาไปเด้อดามทั้งนี้ จังแม่นตกดี โอ้ยสงสารผู้เพิ่นลงทุนเนาะเพิ่นลงทุนหลายแล้วน้ำท่วมเนาะแต่ว่าคิดว่าบ่ตายดอกถ้ามันระบายทันนะครับ นี่ครับ เอาน้ำมาให้เบิ่ง บางทั้งที่บ่ได้บ่มีน้ำอยากได้น้ำอยากได้ฝนก็บ่ไป ปะทั้งนี้คือสนับสนุนดีน้องฝนนี่โอ้ยรักที่สุดเลยน้องฝน โอ้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคำนี้ก็มือแต่คนใส่หมองครับ เขาก็หาอยู่หากินนะตามภาษาอีสานบ้านเฮา ชาวบ้าน ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ เด้อครับ ที่คอยติดตามและรับชม ผมก็สิพยายามอัปเดตเอาคลิป อยู่ทางบ้านม่วงมาให้เบิ่งนะครับ สกลนครครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ